บ้านจะมีกินนะ ทำนาทำไร่เลี้ยงปลาก็สะดวกตอนนี้ทำไม่ได้เลยแห้งแล้งหมดแต่ทางราชการเบื้องบนส่วนมากเขาเล็งไม่เห็นกันผมขอขอบคุณนะครับท่านสสชัยชนะ ท่านดร.เฉลิมชัยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรที่เห็นโครงการแก้มลิงของมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์เพื่อความอยู่รอดนะครับการพัฒนาชุมชนผมก็ภูมิใจมากนะครับขอบคุณท่านนายกอภินันท์ขอบคุณท่านนายกแมนนะครับทุกท่านขอบคุณท่านผอ.ชลประทานแต่ผมขอร้องผอ.ชลประทานนะครับช่วยเรื่องดินตอนนี้นะครับทางมัสยิดทางวัดเกิดกันมีปัญหาอยู่นะครับเป็นพื้นที่ลุ่มมั่งอะไรมั่งนะครับจะเอางบประมาณจากอบต.จากอะไรก็มันลำบาก <laughs> มันลำบากจำเป็นต้องใช้นี่ถ้าได้ผลประโยชน์อย่างนี้นะครับชาวบ้านมหาวิทยาลัยกับชุมชนเป็นคู่กันนะครับถ้าชุมชนรอบข้างไม่เข้มแข็งผมเชื่อเหลือเกินว่าจะเกิดมีปัญหาตั้งแต่ก่อนมานะครับจะมีปัญหาอยู่ประจำนี่รอบนี้ถ้าว่าเป็นอย่างนี้ทำ MOU มหาวิทยาลัยกับชุมชนกับท้องถิ่นรับประกันนะครับมหาวิทยาลัยก็สะดวกสบาย
ผมสสชัยชนะเดชเดโชนะครับรองเลขาธิการพรรคประชาธิปัตย์นะครับในฐานะกรรมการงบประมาณ 2565 นะครับได้ลงติดตามความคืบหน้าโครงการแก้มลิงวลัยลักษณ์นะครับซึ่งได้รับการสนับสนุนจากกรมชลประทานนะครับโดยมีอธิบดีประพิษจันมาเป็นอธิบดีกรมชลประทานและมีดร.เฉลิมชัยศรีอ่อนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เป็นคนสนับสนุนงบประมาณในการก่อสร้างครั้งนี้นะครับแก้มลิงวลัยลักษณ์มีพื้นที่ทั้งหมด200ไร่นะครับเก็บน้ำได้ทั้งหมด 2.4 ล้านคิวลูกบาศก์เมตรหลังจากที่กรมชลประทานนะครับขุดลอกแล้วเสร็จนะครับและทำแก้มลิงแล้วเสร็จนะครับผู้นำท้องถิ่นก็ได้ร้องขอมายังกับผมนะครับบอกว่าขอให้ทำ MOU ระหว่างมหาลัยวลัยลักษณ์กับท้องถิ่นโดยรอบที่อยู่ในพื้นที่วลัยลักษณ์นะครับเพื่อจะได้การจัดสรรแบ่งน้ำใช้ในอนาคตนะครับว่ามหาลัยต้องใช้เท่าไหร่ในการรองรับศูนย์การแพทย์พื้นที่โดยรอบทั้งหมดที่มีความจำเป็นที่ต้องมาใช้น้ำตรงนี้ที่น้ำเหลือจากใช้การแพทย์เนี่ยเท่าไหร่นะครับผู้นำท้องถิ่นก็ได้ทำหนังสือมายังกับผมผมก็ได้ประสานกรมชลประทานก่อนที่จะส่งมอบงานทั้งหมดนะครับให้ทำ MOU ให้ชัดเจนนะครับประเด็นที่2คือเรื่องมวลดินทั้งหมดนะครับที่ขุดขึ้นมาได้ทั้งหมดคือเป็นจำนวน1ล้านคิวนะครับถ้าวัดกับโรงเรียนและที่สาธารณประโยชน์ที่หมู่บ้านขอในการทำพื้นที่ส่วนรวมนะครับอันนี้ทางมหาลัยก็ฝากทางชลประทานว่าให้ประสานมหาลัยให้มวลดินนี้ทั้งหมดด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราผมได้ลงวันนี้อีกเรื่องหนึ่งที่เราได้รับผลกระทบร้องเรียนจากผู้ใหญ่บ้านนะครับกับแล้วก็นายกอภินันท์ชวลิตนะครับก็คือว่า พื้นที่โดยรอบในมหาลัยที่เป็นพื้นที่ลุ่มอยู่หลังจากที่เขาถมการสร้างศูนย์การแพทย์เนี่ยทำให้ได้รับน้ำขัง1ปีเนี่ยน้ำจะขังประมาณ 3-4 เดือนเรื่องนี้ก็ ฝากนำเรียนไปยังชลประทานนะครับว่าหาแนวทางแก้ไขอย่างไรเพราะว่าแต่ละปีเนี่ยใช้เครื่องสูบน้ำมาสูบก็น้ำระดับน้ำก็ยังไม่ลดลงนะครับ